ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้ครับหลังจากส่ง ข้าวส่งปลาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับเสร็จภารกิจ กะมาลุยกันต่อครับสำหรับช่วงนำฝุ่นนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับเอาฝุ่นลงให้ลงนาของเฮา นะครับก็เริ่มปฏิบัติการกันเลยครับในการกล นะครับเพื่อเฮาจะได้บรรจุกระสอบนะครับ ได้ต้องใส่เป็นการบรรจุกระสอบในการขนย้ายไปยังแปลงนาของเฮา สิได้ย้ายง่ายๆเนี่ยสนว่านะครับพี่น้อง ลงมือกล นะครับหลังจาก กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็มา ออกแห้งจักหน่อยครับพี่น้องเฮา นะครับเป็นการกลฝุ่น ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเกือบสิถึงรถสุดท้ายแล้ว เกือบถึงรถสุดท้ายแล้วนะครับในการกลฝุ่นลงให้ลงนาของเฮานะครับติดจากภารกิจเอาบุญเอากุศลทางด้านบุญลงไปเรียบร้อยแล้วก็มาลงให้ลงนาคือเก่าปีนี้นะครับพี่น้องเตรียมฝุ่นเตรียมขนขี้งัวขี้ควายลงให้ลงนานะครับเพื่อเตรียมแปลงนาของเฮานะครับให้ แปลงนาของเฮาได้มี ส่วนผสมของฝุ่นของปุ๋ยคอกนะครับลดต้นทุนทางด้านปุ๋ยเคมีก็ว่าได้พี่น้องเฮา นะครับ อย่าลืมครับผู้ใดมีนะครับฝุ่นก็อย่าลืมนำฝุ่นลงให้ลงนาคือกันเด้อครับเด้อ นะครับสำหรับผมก็กำลังกลในช่วงของ ล็อตสุดท้ายแล้วใกล้เสร็จแล้วครับใกล้แล้วแล้วล่ะนะครับพี่น้องเฮา ว่าสิเป็นปุ๋ย คอกปุ๋ยหมัก ขี้งัวขี้ควาย เฮามีนะครับเริ่มหมักฝุ่นเอาไว้ ช่วงนี้แหละครับฝนงดแล้วครับฝนบ่ค่อยมีแล้วครับช่วงนี้ก็สิได้นำ ฝุ่นของเฮาลงให้ลงนา หลังจากลงให้ลงนาแล้วก็สิได้ไถกบนะครับเพื่อสิได้เริ่มบานในฤดูกาลของช่วงวันเขานะครับพี่น้องเฮา ก็ขอให้ชาวนาไทยของเฮาทุกคนครับจง มันมันเข่าครับ มันมันเข่ากันทุกคนฝนมาถูกต้องตามฤดูกาล มาตามปีตามเดือนครับเพราะว่าพวกเฮาชาวนาส่วนมากชาวนาไทยก็เฮ็ดนาคลองน้ำฝนกันทั้งนั้นนะครับเนาะ ผมมีคลองน้ำเป็นหลักคือทาง อื่นเพิ่นทางอื่นเพิ่น มีฝนแน่บ่มีฝนแน่แต่เพิ่นก็มีน้ำอยู่ตลอดปี ส่วนเฮา